สวัสดีค่ะแม่แอน
สเปซสกาย
อยู่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ
ไปไหนกันคะเนี่ย
ไปไหนคะเกส
อเมริกา
อเมริกาเหรอคะอ๋อ
ใช่
อเมริกาเหรอคะ โอ
ไปอเมริการัฐนิวยอร์กนะคะ
้ไปเมืองอะไรคะ อ๋อ ไปนิวยอร์กกันนะ ทำอะไรอะนิวยอร์ก
ไปที่นี่คุย
ฮะ ฮะ
ไปที่นี่คุย
ไปดิสนีย์คุย เป็นอะไรเรือสำราญเนาะเรือสำราญมิกกี้เมาส์
ใช่ที่แบบว่าเด็กๆตื่นเต้นมากนับวันรอเลย
เรือสำราญมิกกี้เมาส์ เรือเรือสำราญมิกกี้เมาส์เหรอ อ๋อ
ใช่
อยากไปไหม <laughs> อะไรคะ นี่อะไรเนี่ย ฮะ อะไรคะเนี่ย โอ้ มาถึงก็ปีนเลยเหรอคะ โอ้ ฮะ ปีนเลยเหรอ มาถึงอ่ะ โอ้ ไก่ก็มีเหรอโอ้
แบบใหม่
แบบใหม่เหรอ โอ้ ในรอดให้ดูได้ไหม โอ้โห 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 สนุกเลยเหรอ <laughs> สนุกไหมคะ สนุกไหมคะเกสหนูปีนหลังคาเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
มันไม่ไป
ทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะฮะ
จะเข็นรถอะ
เห็นรถเหรอคะ
นี่ไงมันขยับแต่ว่ามันไม่ไปทันที
โอ้ โอ้ <laughs> ตกลงจะไปอเมริกาด้วยวิธีนี้เหรอคะ
ฮะ
ฮะ ด้วยการใส่รถอย่างนี้เหรอคะ
ไม่รู้ ใช่หนึ่งกิโลยังไม่ไหวเลย
ปีหน้าจะถึงไหมคะ ถ้าอย่างเงี้ย ปีหน้าคะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
มันรถขยะหรือเปล่าเนี่ย
เออ ไปแล้วเหรอ ฮะ ตัวอะไรอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะกาย ฮะ พันอะไรลูก ฮะ โอ้ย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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตัวนี้ขยับได้ไหมตัวเนี้ย ฮะ ไหน อ๋อขยับแขนได้นิดนึงนะ เออ เป็นไงเกส
แต่ไอ้ตัวเนี้ยขวามันน่ากลัวแต่มีลูก
ฮะ
แกนี่กลัวไปหมดเลย
ไดโนเสาร์แต่มีลูกไดโนเสาร์นะ
อ๋อกายชอบไหม
อยู่ข้างหลังป๊าป๊า
โอเคโอเคกายชอบไหมครับ ชอบเหรอครับ ตอนนี้เพิ่งถึงที่ไหน
โดฮาค่ะ
ต้องมาเปลี่ยนเครื่องอีกหนึ่งตุ๊บนะ
ใช่แล้ว
บินอีกสิบสองชั่วโมง กว่าจะถึง
ไปเลย
นิวยอร์กไกลเหลือเกิน
ไกลมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า เป็นไงฮะเป็นไง กายเป็นไง ฮะ เป็นไงก็ทำได้ไงอ่ะฮะลูกไฟหายหมดเลย
The line now.
yes อ่า
What number?
เลขอะไร four five five
Five.
five
Check.
อุ้ย เอ้า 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 งง เด็กงง ตัวอะไรตัวอะไรคะเด็กๆตุ๊กตายักษ์เหรอไหนอ่ะโอ้หมีเหรอ
ตุ๊กตายักษ์
ตัวอะไรหมีเหรอ
ตุ๊กตายักษ์
โอ้โหโอ้เอาเอา อุ้ย โอ้นี่ไงหมียักษ์เหรอ ใช่เปล่าเกสหมียักษ์เหรอ
พี่โกโก้
โอ้เอาไปใกล้ๆเลยไปใกล้ๆเลย
หมีมันจะกินหนูไหมอ่ะ
โอ้มันจะกินหนูไหมล่ะฮะดูดิตัวเบลเลอร์เลยอ่ะทำไมมันมาอยู่ตรงโคมไฟพอดีเลยหัวมันเป็นโคมไฟอ่ะ ฮะ ใช่ป่ะ
สงสัยมันอ้วนเกินมั้ง
อ้วนเหรอ โอ้ โอ้แม่สาวน้อย ช่วยพี่ขายของหน่อยสิ ใช่ป่ะ ฮะอูดแอร์เอเชียป่ะ แอร์เกสที่นี่คืออะไรอ่ะ หืมที่นี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปสไลเดอร์
ฮะ
สนามเด็กเล่น
อ๋อนี่ปีนขึ้นไปเหรอ
ใช่
ไหวไหม
ไหวมั้ง
ฮะ
ไหว
ไหวไหมคะโอ้
โอ้ยตกมาทำไง
เอานั่นสิเอา โอ้ยโฟกัสไม่ติดอ่ะ กายไหวไหม
กาย
กายไหวไหมครับอ๋อ ทีละคนกายใจเย็น
เร็วเร็วทาง
ฮะ เอาไหวไหม โอ้ยนี่มันมนุษย์ต่างดาวนี่ ฮะ อ๋อโอ้โห โอ้โหเอาลงมาโอ้ โอ้อันอันอันตีนบ้างเอาอันตีนบ้างอ่ะ ไปยังไง กายขึ้นมาเร็วๆดิ กายไหวไหม อ่ะไม่ไหวลงมาอ่า อ่ะ เกตไปไหนคะ อ๋อไปยังไงคะ อ๋อ อ้าวโผล่มานี่แล้วเหรอคะโอ้ แล้วไงคะ
ลุกไม่ขึ้น
อ้าวลุกไม่ขึ้นไง <laughs> ทำไมล่ะคะ
มา
ฮะอ่าอ่าอ่าลุกไม่ขึ้นค่ะ เออโอ้ อ่าขึ้นค่ะ อ่าเอามาสไลเดอร์ค่ะหมามา
มันไม่ไหวมั้งคะ
มามาไม่ไหวอะครับ
เดี๋ยวของเขาพังค่ะ
เออ โอ้สนุกไหม
ลองอันนี้บ้างอันนี้
อ่าไป
ป๊าป๊า
กายไม่สไลเดอร์นะครับกาย
เขาถอดรองเท้าหาที่ขึ้นสไลเดอร์
อ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ทางนู้น
ป๊าป๊าหนูถอดรองเท้านะเวลาสไลเดอร์แล้วมัน
อ๋อได้ได้ไปถอดตรงนู้นไปถอดใกล้ๆหมามา
ใช่จ้ะ
อ่าสวัสดีตอนเช้าค่ะถึง
Good morning Good morning
นิวยอร์กกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นไงแล้วคนนี้เป็นอะไรอ่ะฮะเป็นอะไร
นะ
<laughs> อ่ะ
หนาว
แล้วยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปยังไงคะ
เอ่อเดี๋ยวเพื่อนมารับค่ะ
อ๋อเพื่อนที่นิวยอร์กเหรอคะโอเค
ใช่ เพื่อนพอดีทำร้านอาหารไทยเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยอยู่
โอเค โอเคก็เราก็รอเขาก่อนนะคะ
ใช่ แต่ความโชคร้ายวันนี้คือกระเป๋าเราหายหนึ่งใบค่ะ
อ๋อเขาไม่มาใช่ไหมคะเป็นกระเป๋าอะไรคะที่ไม่มา
ใช่แล้ว เป็นกระเป๋าแบบ แต่งตัวบนเรือดิสนีย์ครูซทั้งหมดเลย
ไอ้จ้า
แย่แล้ว
หางนางเงือกไม่มาหางนางเงือกไม่มาทำไงอะ ฮะ หางนางเงือกไม่มาชุดเจ้าหญิงอะ
ชุดฮาโลวีนก็ไม่มาชุดเจ้าหญิงก็ไม่มา
อ่ะเดี๋ยวลุ้นนะ ว่าเขาจะหาเจอไหม
ว่าเขาจะตามหาเจอไหม ถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราไปซื้อหน้างาน
<laughs> โอเค อ่ะตอนนี้เราขึ้นมาบนรถแล้วนะ
ใช่แล
วัน้นี้มีสปอนเซอร์ใหญ่เสี่ยน้ำสวัสดีครับเสี่ยน้ำ
ว
<laughs> เสี่ยน้ำโฆษณาตัวเองหน่อยครับเปิดร้านที่ไหนยังไง
เสียที่ไหนล่ะ อ่ะ
ฮะตามมากินได้นะ
ฮะ อ๋อ
ร้านชื่ออะไรคะ
<laughs> ร้านชื่ออะไรครับ
ร้านชื่อร้านคลองครับ
ร้านทองเหรอครับอ๋อ
ร้านคลองร้านคลองร้านคลองกับร้านลือครับ
สรุปอ๋อร้านคลองอ๋อ อ๋อโอเค
ใช่จะออกสื่อปะเนี่ย
<laughs> อ่าเดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมนะ
จ้า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย